และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึง Ragnarok Origin และ CM Serve C ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า MapleStory R Evolution นั่นเองครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว mmorpg แนวเก็บเลเวลครับ แต่ว่าในเรื่องการเก็บเลเวลเนี่ยเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของระบบ idle ด้วยนั่นเองครับ คือเอาง่ายๆแหละท่านผู้ชมครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์เนี่ยในทางระบบเนี่ยก็จะทำการครับเก็บเลเวลให้เราเนี่ยแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ และณตอนนี้นะครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิด closed beta เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับและซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับ part นี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกมครับว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรน่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับและในส่วนของระบบแรกครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับนั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับก็ซึ่งแน่นอนครับว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีถึง5คลาสสายอาชีพด้วยกันครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับและนอกจากนั้นแล้วครับแต่ละคลาสสายอาชีพเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ทำการล็อกเพศของตัวละครครับแล้วเสร็จทีนี้ครับตรงมุมด้านขวามือเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นค่า status เริ่มต้นของตัวละครครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถดูได้เลยครับว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันเนี่ยโดดเด่นไปทางด้านไหนนั่นเองนะครับก็สำหรับคลาสสายอาชีพแรกครับนั่นก็คือจอมโจรนะครับส่วนคลาสสายอาชีพต่อมาครับอันนี้เป็นนักเวทนะครับส่วนคลาสสายอาชีพต่อมาครับอันนี้นักรบนะครับต่อมาครับ archer หรือว่านักธนูครับส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็น gunner นะครับหรือว่ามือปืนนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกคลาสสายอาชีพครับที่พึงพอใจได้แล้วนะครับในทางระบบเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยมาทำการตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครนะครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของทรงผมนะครับก็จะมีอยู่5แบบด้วยกันครับส่วนนี้ครับจะเป็นสีของดวงตานะครับตอนนี้ครับจะเป็นครับในส่วนของธีมสีอาวุธนั่นเองนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีเสื้อนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งครับจนพึงพอใจได้แล้วครับก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็กดสร้างตัวละครเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบเบื้องต้นภายในตัวเกมกันบ้างนะครับเสร็จทีนี้ครับผมเนี่ยลืมบอกไปนะท่านผู้ชมครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวตั้งแบบ 2D นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะใช้แอปพลิเคชันครับที่จะทำให้ตัวเกมเนี่ยเป็นแนวนอนนะครับอันนี้ผมลองแล้วท่านผู้ชมครับมันไม่เต็มจอนะครับไม่สามารถทำได้นะสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับในเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยจะคล้ายคลึงกับ MapleStory PC กันเลยทีเดียวนะครับเสร็จทีนี้ครับก็อย่างที่ว่าผมบอกครับว่าในตัวเกมเนี่ยจะพ่วงในส่วนของระบบ Idle ด้วยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ซึ่งเขาเนี่ยก็จะทำการฟาร์มกับ monster ให้กับเราเนี่ยแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นั่นเองนะครับส่วนโปรไฟล์ตรงด้านบนเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นค่า CP โดยรวมของตัวละครของเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีค่า CP อยู่เท่าไหร่นะครับเสร็จทีนี้ครับในเรื่องการต่อสู้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์หรือว่า dungeon ต่างๆนะครับก็อย่างเช่นครับสนามฝึกนักผจญภัยนะครับทีมศึกไก monster จู่โจมนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับการลง arena ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมท่านผู้ชมครับเขาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของครับการจำกัดระดับเลเวลด้วยในการปลดล็อกนั่นเองนะครับส่วนนี้ครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องการ craft อุปกรณ์นั่นเองเห็นไหมท่านผู้ชมครับซึ่งสำหรับอุปกรณ์เนี่ยของเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยจะมี tier หรือว่าเป็นขั้นแล้วก็มีเกรดสีคุณภาพด้วยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest ไปเรื่อยๆครับตาม mission ต่างๆครับหรือแม้กระทั่งครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปทำการฟาร์มกับ monster ครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยเราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับวัตถุดิบครับในการ craft อุปกรณ์นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้แหละเนี่ยสามารถกดประดิษฐ์ได้เลยนะครับมันก็จะ craft อุปกรณ์เนี่ยที่เป็นขั้นที่สูงขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะครับเสร็จทีนี้ครับในเรื่องของระบบต่อมาครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบการอัปเกรดครับในเรื่องของ skill นั่นเองนะครับก็สามารถทำการกดอัพแบบยับๆได้เลยนะครับส่วนนี้ล่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็น skill ulti นะท่านผู้ชมพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดใช้ครับมันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆครับตามแต่ละคลาสสายอาชีพด้วยกันนะครับอย่างเช่นในตัวนี้เนี่ยผมเล่นดาบครับพอเวลาผมกดใช้เนี่ยมันเนี่ยจะมีเป็นแสงลูกไฟนะท่านผู้ชมครับวิ่งรอบตัวและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการเปลี่ยนคลาสสายอาชีพได้ด้วยนะครับก็อย่างเช่นเนี่ยถ้าหากว่าผมเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนคลาสครับเป็นคลาสต่อไปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีระดับเลเวลตัวละครเนี่ยอยู่ที่ประมาณเลเวล 46 นั่นเองนะครับแล้วต่อมาครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถหาเศษวัตถุดิบต่างๆครับเนี่ยจนครบตามที่ระบบเขากำหนดครับสามารถเรียก summon ออกมาได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้วัตถุดิบครับเนี่ยตรงด้านล่างตรงนี้ครับเพื่อเป็นการอัพระดับเลเวลให้กับสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับเสร็จทีนี้ครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยไปทำการสุ่มกาชาครับหรือว่าสามารถเรียก summon สัตว์เลี้ยงได้มันก็จะมีในเรื่องของระบบคอลเลกชันด้วยนะครับก็ให้เราเนี่ยมาทำการกดเปิดด้วยนะท่านผู้ชมครับเขาเนี่ยก็จะบวกในส่วนของค่าพลังนะครับให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเราไปดูในเรื่องของระบบ costume กันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นในเรื่องของอาวุธนะครับส่วนนี้ครับจะเป็นในส่วนของเสื้อผ้านะครับอันนี้ผมให้ดูแบบคร่าวๆเนาะท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปีกเรื่องอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับและซึ่งแน่นอนครับถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีในส่วนแฟชั่นเนี่ยเยอะๆนะครับมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องการอัพเลเวลด้วยนะครับของค่าแฟชั่นนั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะบวกค่า status พิเศษครับให้กับตัวละครของเราอีกด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ล่ะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องการสุ่มกาชานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยก็แล้วกันนะครับไม่แน่ผมอาจจะได้ตัวแบบว่าเฟี้ยวๆเลยก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมได้ระดับ SSR นะครับบางอันเนี่ยเราเนี่ยได้เป็นเศษนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้การันตีนะว่าทุกๆการสุ่มของเราเนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงมาแบบเป็นตัวเลยนะครับบางทีได้เป็นเศษก็ต้องเก็บสะสมเอานะครับเสร็จทีนี้ครับเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมันเนี่ยยังเปิด closed beta อยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วในทางตัวเกมเนี่ยจะทำการแจกไอเทมเนี่ยแบบโคตรเยอะแบบจัดๆส่วนนี้ล่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของร้านค้ารายวันครับซึ่งในทางตัวเกมเนี่ยจะใช้ ruby นะครับในการซื้อนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเราไปดูในเรื่องของระบบฉายากันบ้างนะครับก็ฉายาแน่นอนแหละท่านผู้ชมครับค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแบบจัดๆนะครับแล้วก็บวกค่า status พิเศษด้วยนะครับเอาเป็นว่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาครับไปลงในส่วน dungeon เลยกันแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยมันเนี่ยจะเป็น dungeon ครับแบบปาร์ตี้นะครับก็มันมีในเรื่องของระบบการจับคู่แบบอัตโนมัติด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องไปหาตี้ตรงหน้าโลกนะท่านผู้ชมครับอันนี้รอเขาจับคู่แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับโอเคฮะท่านผู้ชมครับเข้ามาแล้วนะครับเสร็จทีนี้ครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตตรงด้านซ้ายมือครับอันนี้จะเป็นในเรื่องการฝาก skill แบบอัตโนมัตินะครับอันนี้จำเป็นที่จะต้องผ่าน quest เนื้อเรื่องครับไปที่บท 10-11 ซะก่อนนะครับส่วนนี้ครับหา monster แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยมันเนี่ยจะทำการตีอยู่กับที่นะท่านผู้ชมครับแต่พอท่านผู้ชมเนี่ยผ่าน quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถกดติ๊กตรงนี้เลยก็ได้นะครับพอเรากดติ๊กปั๊บมันเนี่ยจะทำการครับวิ่งหา monster ให้กับเราเนี่ยทั้งหน้าจอกันเลยทีเดียวนะครับก็มันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับสำหรับใครที่ว่าไม่เคยเล่นเกมแนวเมเปิลมาก่อนเนี่ยท่านผู้ชมครับบางที monster เนี่ยมันอยู่ตรงด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเนี่ยก็จะมีครับในเรื่องของการกระโดดนะครับในการ dash พุ่งไปทางด้านหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของ quest ครับเนี่ยกดจิ้มตรงกลางจอตรงนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันเนี่ยก็จะไกด์นะครับหรือว่าพาเราเนี่ยไปหา monster ที่เกี่ยวข้องนะครับในการเคลียร์ quest ต่างๆนั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับในเรื่องของ quest รายวันด้วยนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับมากดรับไอเทมกันด้วยนะครับรู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของระบบ ranking ของสมุดด้วยนะครับเสร็จทีนี้ครับสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการ craft อุปกรณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยได้อุปกรณ์ที่ว่ามันเป็นเนี่ยรูปแบบใหม่ใช่ไหมพอเราสวมใส่ปั๊บในส่วนรูปร่างโมเดลของเราเนี่ยมันก็จะทำการปรับเปลี่ยนตามเซตอุปกรณ์ณปัจจุบันเลยนะครับก็เอาเป็นว่าครับในเรื่องของระบบภายในของตัวเกมแล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศของตัวเกมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับก็แน่นอนครับว่าสำหรับใครที่สนใจครับก็ลองเข้ามาทดสอบกันได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมเนี่ยมานำเสนอสำหรับ part นี้และหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม